ต่อไปคนเก่งอาจจะแพ้คนที่ปรับตัวได้ดี คนที่เรียนเก่ง คนที่มีความสามารถเก่ง แต่ปรับตัวไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะแพ้คนที่เรียนไม่ได้เก่งมาก ปานกลาง แต่สามารถปรับตัวได้ดี โอเค ในที่นี้การปรับตัวไม่ได้หมายถึงการประจบประแจง การเลียแข้งเลียขา หรือว่าการทำเอาหน้านะครับ แต่คือการปรับตัวจริงๆ เพราะว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปไวมาก สถานการณ์การทำงาน การพูดการจา สังคม ชีวิตความเป็นอยู่ ความคิด เปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็เร็วมากๆ ถ้าใครปรับตัวไม่ทัน จะแพ้จริงๆครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการปรับตัวในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจดังๆ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่อยู่ในมหาชนในตลาดพูดเหมือนกันหมดคือ ปรับตัวให้ได้ในยุคนี้ครับ ปรับตัวให้เร็ว และปรับตัวยืดหยุ่นได้ทุกสถานการณ์นะครับ ลบสิ่งต่างๆออกไป แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าเก่งแต่ในอดีต สมัยนี้มันถูกถมได้เร็วมาก เร็วกว่าสมัยก่อนเยอะ ความรู้ในอดีตมันถูกอัปเดตในสมัยนี้ สามารถ search หาข้อมูลได้ง่ายมาก ปรับตัวให้เก่ง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วจะอยู่ได้